รู้สึกว่าเด็กลงค่ะ
ก็คือยืนยันว่า ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะเรา
ใช่ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ
อ่าแต่เพื่อนฉลองให้
จริงๆ ปีนี้เจนไม่ได้อยากทำอะไรเลยนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือนานาทำให้
อ่า
อืม ไม่เขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์
อ๋อ
เขาบอกให้ใส่เสื้อสูท เราใส่เสื้อสูทแล้วไงไม่ผิดนี่
เออ
แล้วมันเป็นบ้านก็คือมีแค่เรา
อ่า
อื ม
แต่คนฮือฮากับชุดเราพอพอคนฮือฮาเรากลับไปซูมดูไหมว่า
เออก็ซูม
อ่า
ซูมเอง
มาอัปเดตข่าวนี้กันดีกว่านะคะ คุณเจนนี่นะคะ ล่าสุดนี้เธอก็ สี่สิบสอง แล้วนะคะ แต่เป็นสี่สิบสอง
นี่
ที่ยังหุ่นเป๊ะ แล้วก็
เป๊ะมาก
ใส่ชุดนี่ก็คือแบบว่าแซ่บมากๆเลยนะคะ ก็เลยแบบว่ากล้าใส่เนาะส่วนปาร์ตี้เนี่ยเขาก็พูดถึงแฟนของคุณเจนนี่นั่นเองก็คือคุณมิกกี้นะคะเขาก็บอกว่าคุณมิกกี้เนี่ยดูแลลูกอยู่นะคะก็เลยมาไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ส่วนเรื่องรูปครอบครัวเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเขาเขาก็เลยไม่ค่อยลงเออเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
เออ
รู้สึกว่าเด็กลงค่ะ
ก็คือยืนยันว่า ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะเรา
ใช่ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ
อ่าแต่เพื่อนฉลองให้
จริงๆ ปีนี้เจนไม่ได้อยากทำอะไรเลยนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือนานาทำให้
อ่า
อืม ไม่เขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์
อ๋อ
เขาบอกให้ใส่เสื้อสูท เราใส่เสื้อสูทแล้วไงไม่ผิดนี่
เออ
แล้วมันเป็นบ้านก็คือมีแค่เรา
อ่า
อื ม
แต่คนฮือฮากับชุดเราพอพอคนฮือฮาเรากลับไปซูมดูไหมว่า
เออก็ซูม
อ่า
ซูมเอง
ใช่แต่มันเป็นชุดวันเกิดที่ไม่มีใครกล้าเหมือนเลยครับพี่เจน
แต่เช็คเช็คแล้วเนาะ
ชุดใส่ในวันเกิดค่ะ
ก็
ก็เออใช่ไง
สี่สิบสองกะรัตเนาะ
อ้าวยอมรับแล้วเหรอ
เออ
ยี่สิบสี่กะรัตเนาะ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างคอมเมนต์ก็ถามว่าถ้าถ้าไม่ใช่หุ่นเจนนี่ใครๆก็ใส่ไม่ได้
เออใครใส่ไม่ได้
ถ้าไม่อายุเท่านี้ไม่ทำ
เออ
<laughs> ถ้าเจนแบบยี่สิบกว่าเจนก็คงแบบยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขินอยู่
ตอนนี้ก็ยังเขิน แต่ว่านี่คืออยู่แต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จริงๆ เจนอยากจะเก็บภาพในทุกๆปีของเจนว่า เฮ้ย memory สี่สิบเอ็ด เป็นยังไง สี่สิบ เป็นยังไง สี่สิบสอง เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับเก็บไว้เป็นโปรไฟล์ เป็น memory ของเราว่า เฮ้ย วัยนี้เรา ผิว skin อย่างนี้นะ หรือว่าหุ่นประมาณนี้นะ เราดูแลตัวเองแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีความไม่พอใจ
ยากจุง
<laughs> เออพี่พี่เห็น
อืม
feedback ไหมครับเพราะว่าภาพแบบนั้นแหละที่พี่ลงบางคนก็แบบไม่มันมันพร้อมไปอะไรอย่างคนไม่ปลื้มหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือบางที จริงเอาจริงๆนะเจนรู้ว่าเจนอยู่จุดตรงไหน แล้วเจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไร
ครับ
เจนไม่ได้แบบเจนโตแล้วอะค่ะ แล้วเจนก็รู้ว่าวันนี้มันมันคือ มันคือเจนต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็รู้ตัวเองว่าเจนแข็งแรงดี อืมมีเยอะมาก
แล้วทำไมเราถึงไม่กระจายความน่ารักออกมา
เพราะเป็นคนไม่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 ใช่สไตล์ลงไอจีอย่างนั้นนะ
อ่าอ่าอ่า
มาตั้งนานแล้วนะ เออ เป็นคนแบบสไตล์แบบ
อ่า
ชอบลงรูปตัวเองงานมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยลงอะไรที่แบบ บางทีไปเที่ยวทั้งทริปยังไม่ลงรูปอะไรเลยอ่ะจนนานาบอกเพื่อนเพื่อนนี่คือไปมาจริงๆป่ะ
อ่าอ่า
ขึ้นเครื่องจริงๆป่ะ
อ๋อแชร์ภาพแบบภาพเก่า
คือคือไปจริงๆใช่ไหม แล้วบางทีก็แบบอ่ะมีอารมณ์ก็ลงย้อนหลังสองเดือนผ่านไปแล้วเพิ่งนึกเพิ่งเพิ่งนึกเพิ่งจำความได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือมันเหมือนชีวิตเจนมันต้องมีอะไรทำเยอะมากกว่าอินสตาแกรมอะค่ะ
อืม อืม
สวยมากเลย
สวยมาก สี่สิบสอง แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะสำหรับสาวเจนนี่ของเรานะคะ
เนาะ
คุณผู้ชมเออก็ให้กำลังใจเธอกับครอบครัวเธอด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่คนออกมาถามเรื่องแบบว่าครอบครัวเนาะว่าเออทำไมเจนนี่ไม่ค่อยอยู่กับคุณมิกกี้เลย
อืม เนาะ
แต่ก็เขาก็ตอบแล้วเนาะว่าเออคุณมิกกี้ก็ดูแลลูกค่ะคุณผู้ชม
นี่เลยนะคะอ่ะ
ค่ะ